อ่านไปยิ้มได้เหรอ นี่วันที่14ค่ะ14พฤษภา มาดูสิคะว่าปุญก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วคะ วิธีการปีนเก่งนะคะ ใช่ไหมคะอุ้ยปีนได้ดีแล้วค่ะ แต่ว่าปัญหามันคือลงไม่ได้ค่ะ จะลงที่ไรต้องเรียกแม่ไปช่วยทีค่ะ มีปล่อยมือค่ะเดี๋ยวได้หงายกันนั่นมากค่ะ <laughs> มายิ้มอีกไม่ต้องซ่าปล่อยมือเลยลูกอ่ะ ไหนลูกลองนี่สิลองเดินสิ เมื่อวานลูกเดินเกาะเรือรั้วเดินเลาะเลาะมาได้แล้วเนี่ยทำสิ ทำไหมคะ ทำป่ะ โอ้ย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  นี่นะคะมันลงไม่ได้ก็จะเรียกแม่อย่างนี้นะคะ ฮะ แม่บอกให้เรียกแม่ไปอื้อมันจะรู้ไม่เรียกแม่เนี่ยฮะ แม่สิลูก แม่ เอามาแล้ว เอามาแล้วเอามือมามือมามือมาไหม ทำไงทำไง ทำไง เอานี่ไงมาแล้วนี่ไง เอาสิ เอายัง อ่ะ อู้นี่ไงนี่ไงแม่มารับแล้ว อ่ะลงนั่งลงนั่งลง นั่งแล้ว นั่งว่ะ อย่างเงี้ย เด็กไหนลูกทำเองได้นะลูกก็เกาะลูกกรงแล้วก็ค่อยๆลงนะ อะไรยังไม่ทันหายเหนื่อยปีนอีกแล้ว ตอนนี้ ลูกจะ8 เดือนแล้วค่ะ7 เดือนเนี่ยค่ะวันที่18นี่อุ้ยลูกปูดออกมาปุญ <laughs> อย่ามาเจ้าอื่นแล้วนะคะใช่ไหมคะอีกไม่กี่วันเนี่ยค่ะ ลูก8 เดือนแต่ตอนนี้แม่ให้กินข้าว2 มื้อค่ะ มื้อเช้าลูกกินอะไรมั่ง กินผลไม้กินโยเกิร์ตกินข้าวนิดหน่อยค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ วงจรไม่กินนมของลูกกลับมาอีกแล้วแม่เลยให้กินข้าวเร็วซะเลยใช่ไหมล่ะดีไหมข้าวโยเกิร์ตลูกก็ชอบนะท่าทางเนาะ ใช่ไหม ข้าวก็กินพอได้ค่ะแล้วเห็นแม่กินอะไรก็กินหมดทุกอย่างเลยค่ะอยากกินหมดทุกอย่างเลยค่ะ แม่ก็ยอมให้กินหมดทุกอย่างเหมือนกันค่ะกินอย่างไรอย่างหน่อยมันกลับไปเที่ยวในเมืองกินไอติมด้วยใช่ไหมใช่ป่ะลูกทำปากไงเวลากินไอติมใช่ป่ะ ทำปากแจ๊บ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 เลยใช่ไหม ก็ชอบเลยใช่ป่ะ แหมตามองแม่มือก็เจาะเกาะลูกกรงเดี๋ยวได้ล้มกันบ้างเลยค่ะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย